อลำเทพ <laughs> สวัสดีหมอลำเทพด้วยค่ะ สวัสดีหมอลำเทพด้วย โอ้ยไลฟ์สดไม่มีฟิลเตอร์ ปากเขียวเป็นพระอินทร์เลย love ซีหมอลำเทพว่างั้นเนาะ ใส่ประแจให้หมอลำเทพก่อน ค่ะ เป็นผู้ดูแล <laughs> เป็นผู้ดูแลนะ เดี๋ยวเอาพี่พี่นงคานไป ไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมหลังบ้านให้เนาะ เอาพี่นงคานชาแนลไป พี่นงคานชาแนลไปมุงหลังคาให้หมอลำเทพหนึ่งแผ่น มีผู้ติดตามสี่หนึ่งห้าโอเคครับ มุงหลังคาให้แล้วนะครับ หมอลำเทพนะหมอลำเทพเราก็เป็นเพื่อนกันมานานนะกับพี่นง อันนี้น่าจะเป็นบ้านรองของหมอลำเทพเนาะค่ะ เออเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ หมอลำเทพ <laughs> ขอบคุณยายอยนะ อืม ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปหาใครเลย เพราะว่า เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเนาะอืม แล้วก็ดูแลตัวเองก่อน ใช่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันมานานเลยเนาะหมอลำเทพ อันนี้น่าจะเป็นบ้านรองเนาะ ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย ทุกคืนก็ พอพอเปิดขึ้นไลฟ์ก็ก็ไลฟ์เงียบเลยเนาะวันนี้ก็อยากจะมานั่งคุยทักทายกับเพื่อนๆก่อน คิดถึง คิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อค่ะ อืมเอาสักสามเม็ดก่อนเด้อ <laughs> อืม พี่นงไปผ่าตัดไส้ติ่งมา หมอลำเทพ อืม วิ่งวิ่งวิ่ง บวกหนึ่งให้แล้วเด้อบ้านรองของหมอลำเทพ ช่วงนี้เพื่อนๆไลฟ์เยอะเนาะปกติพี่นงก็จะโอ้โห พอเปิดเข้ามาจะจะขึ้นไลฟ์เนาะเพื่อนๆก็ขึ้น ไปบ้านโน้นไปบ้านนี้ก็จะขึ้นได้ก็สามทุ่มทุกวันเลยเนาะ วันนี้ก็เออขึ้นเลยดีกว่าเนาะ ใครมีคนมาก็ถือว่าทักทายกันไม่มีคนมาก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะเราพี่นงบ้านพี่นงก็หลังใหม่เหมือนกัน กำลังสะสมหลักกิโลอยู่เหมือนกันหมอลำเทพ ดีขึ้นแล้วบอดีขึ้นแล้วจ้าดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว เดินรู้สึกว่าเดินหลังตรงได้แล้ววันนี้เนาะ เดินหลังงอมาหลายวัน อันนี้เดินหลังตรงได้แล้ว เดินหลังตรงๆได้แล้ว แต่ยังทำแผลอยู่ ยังไม่ได้ตัดไหมเนาะ ยังทำแผลอยู่ ยังไม่ได้ตัดไหม อ่า เพื่อนแท้บอกว่าสวัสดีคุณสมคุณเกียรติศักดิ์เนาะ เพื่อนแท้หนึ่งบอกว่า สวัสดีคุณเกียรติศักดิ์เนาะ พี่นงก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็อ่านแค่หมอลำเทพนี่แหละ <laughs> ครับผมหมอลำเทพตอบกลับเนาะ ขอบคุณมากครับ พี่นงว่าอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อ พูดคุยทักทายกันก่อนนอนก่อนเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน อีเออบ้านบ้านหลังใหญ่หมอลำเทพเป็นไงมั่งครับ บ้านหลังใหญ่เป็นไงมั่งเนาะ ดีอยู่เนาะของพี่นงพอไลฟ์สดมา อ่า พอไลฟ์สดมาไปสมัครเขาตรวจสอบไปเจอ อ่า ลงคลิปซ้ำๆลงคลิปซ้ำๆก็เลยรอ รอสมัครใหม่ครับผ่าน <laughs> เออมีอะไรแนะนำด้วยเด้อ พี่นงเข้าไปลบคลิปหมดแล้วละลบคลิป ลบคลิปวิดีโอยาวหมดเลยเหลือแค่ไลฟ์สดเนาะ ลบคลิป